สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ เทศบาลเมืองลพบุรีแจกอาหารปรุงสุกน้ำดื่มในกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ที่กำลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบัน ขณะที่คณะผู้บริหารคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีประสานความร่วมมือ ในการเตรียมสิ่งของที่จะแจกให้กับประชาชนและพร้อมที่จะร่วมฝ่าฟันวิกฤตของการแพร่ระบาดโควิด -19 ในปัจจุบันครับ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรียังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบกับปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งในช่วงระยะเวลาประมาณ 11:30 น.จะมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเพศทุกวัยทั้งผู้สูงอายุประชาชนทั่วไปและเด็กๆจากในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีรวมทั้งประชาชนที่อยู่รอบบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีได้มารวมตัวกันเพื่อรอรับแจกอาหารปรุงสุกน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมและขนมสำหรับเด็กในกิจกรรมแบ่งปันสุข ยิ่งนับวันยิ่งมีประชาชนเพิ่มมากขึ้นซึ่งสะท้อนว่าประชาชนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพิ่มจำนวนมากขึ้น และที่สังเกตจะพบว่าประชาชนที่มารับอาหารปรุงสุกของเทศบาลเมืองลพบุรีจะพกถุงพลาสติกถุงผ้า มาเองคนละถุง เพราะเป็นที่รู้กันว่าหากมาตัวเปล่าจะรับของแจกของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ไม่หมดอย่างแน่นอน โดยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ร่วมกันในการเตรียมสิ่งของต่างๆที่เตรียมไว้แจกให้กับประชาชนโดยเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงจัดกิจกรรมแบ่งปันสุขขึ้นเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น โดยกิจกรรมแบ่งปันสุขเป็นภารกิจแรกของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยอาหารปรุงสุก น้ำดื่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นมและขนมสำหรับเด็ก มาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเมนูในแต่ละวันจะสลับเปลี่ยนไป โดยทุกวันของการจัดกิจกรรม ทางนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี คอยจัดแถวประชาชน ให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้เจลล้างมือ และทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุขนั้น ได้รับเสียงชื่นชมและคำขอบคุณจากประชาชนเป็นอย่างดี เพราะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ และอยากให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบบนี้ไปนานๆหรือจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ในครั้งนี้ เป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ โดยเชื่อว่าน่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้บ้างไม่มากก็น้อย โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 3 หรือที่เรียกกันว่าการระบาดระลอกเมษายน 2564 มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง รวมทั้งจังหวัดลพบุรีก็พบผู้ติดเชื้อจำนวนหลายราย โดยเฉพาะจาก 2 กลุ่มโรงงานที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ พบว่าการติดเชื้อในแต่ละวันมากกว่า 80 ถึง 90 ราย ทำให้มีการติดเชื้อแบบก้าวกระโดด จนถึงวันนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ 2,000 ราย โดยทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรีทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเอกชนได้ระดมสรรพกำลังในการควบคุมยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 เช่นเดียวกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว และได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน ที่บางคนต้องหยุดงาน ขาดรายได้ จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งได้มีการแจกอาหารปรุงสุกเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไม่มากก็น้อย โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพราะสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ยังคงมีความรุนแรงอยู่ ฝากเตือนพี่น้องประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยเสมอ พบปะคนให้น้อยลง สั้นลง อยู่ห่างๆกัน งดการสังสรรค์ พกเจล แอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทุกครั้งหลังจับต้องสิ่งของสาธารณะ และคอยสังเกตอาการตนเองและครอบครัว คนรอบข้าง หากไม่สบายให้แยกจากคนในบ้านแล้วรีบไปตรวจรักษา เพื่อรีบตัดวงจรของการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในทันทีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ จังหวัดลพบุรีพบผู้ติดเชื้อสะสมทะลุ 2,000 ราย หลังจากที่สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีรายงานสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด-19 ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 113 ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 3 รายครับ จากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 พบว่าจังหวัดลพบุรีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 113 ราย ทำให้มีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม 2,070 ราย รักษาหายสะสม 570 ราย เสียชีวิตสะสม 14 ราย ประกอบด้วยกลุ่มที่เกี่ยวข้องจากบริษัท บีฟู้ดโปรดักต์ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 56 ราย ทำให้กลุ่มบริษัท บีฟู้ดโปรดักต์ มีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม 948 ราย และจากกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ และกลุ่มที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 54 ราย โดยทั้งสองกลุ่มมีผู้ติดเชื้อสะสม 1,038 ราย และกลุ่มเกี่ยวข้องกับบริษัทมินิแบร์โรงงานลพบุรี พบผู้ติดเชื้อ 3 ราย ทำให้กลุ่มบริษัทมินิแบร์และโรงงานลพบุรี มีผู้ติดเชื้อสะสม 84 ราย ทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม 2,070 ราย และมีผู้เสียชีวิตสะสม 14 รายครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านเป็นประจำอย่างเช่นเคยครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติ เหล็กชัย และทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ